สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ เฮทั้งประเทศ เดือนสิงหาคม ได้เงินเพิ่ม 1,200 เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนสิงหาคม 64 รับเงินเพิ่ม 1,200 ท่านที่รายได้น้อย วันนี้เรามาดูวิธีเช็คสิทธิ์บัตรคนจน ในเดือนสิงหาคม 64 รับเพิ่ม 1,200 บาท โดยท่านจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลืออะไรบ้าง ซึ่งแต่ละสิทธิ์จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่แตกต่างกันไป โดยในเดือนนี้ท่านจะได้รับเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะ และนอกจากนี้เงินส่วนอื่นๆ จะมีวันไหนบ้างที่รัฐบาลจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของท่าน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับ 300 บาทต่อเดือน และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับ 200 บาทต่อเดือน ขอย้ำว่าวงเงินที่ได้รับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ การใช้จ่ายดังกล่าว สามารถนำไปใช้ได้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐ ที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค ผ่านเครื่องรับชำระอิเล็กทรอนิกส์ หรือร้านค้าที่ชำระผ่านแอป ถุงเงินประชารัฐ และผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่ม 200 บาทต่อเดือน โดยจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือน พิเศษเดือนนี้ รัฐบาลเตรียมเพิ่มเงินเยียวยาบัตรคนจน 1,200 บาท เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 ทำให้เวลานี้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศไทยได้รับผลกระทบ จึงทำให้ทางรัฐบาลได้เห็นชอบมาตรการดูแลประชาชน จากผลกระทบของโควิด -19 ตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอ ซึ่งชุดมาตรการช่วยเหลือนี้เป็นการใช้เงินงบประมาณจากพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท โดยกรอบวงเงินที่ใช้อยู่ที่ 1.62 แสนล้านบาท โดยได้ออกมาตรการที่มีชื่อโครงการเพิ่มกำลังซื้อ โดยมีรายละเอียดดังนี้คือ 1 สิงหาคม 64 โครงการเพิ่มกำลังซื้อ รัฐบาลได้ออกมาตรการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะ 3 ทุกคนไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่ม โดยช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัด และซื้อสินค้าบริการจากร้านค้าผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ระยะที่ 3 จำนวน 200 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม 64 รวมวงเงินไม่เกิน 1,200 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ กรณีมีวงเงินคงเหลือในแต่ละเดือน จะไม่มีการสะสมในเดือนถัดไป กลุ่มเป้าหมาย 13,650,159 คน วงเงินรวม 16,380 ล้านบาท โดยเงินสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 200-300 บาทต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้รับเงินทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินค่ารถโดยสารสาธารณะไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้รับเงินทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แบ่งเป็น 1. ค่าโดยสารรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือน ใช้ชำระค่ารถโดยสารระบบ e-ticket 2. ค่าโดยสารบขส. 500 บาทต่อเดือน 3. ค่ารถโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม โดยรัฐบาลแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคน ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายละ 45 บาทต่อ 3 เดือน โดยจะใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือน จะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไป วันที่ 15 สิงหาคม คืนเงินภาษี 5% สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม เติมเงินเข้าบัตรแล้วใช้บัตรรูดซื้อสินค้า และบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าเอกชนอื่น ๆ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มโดยรัฐจะคืนแวตภาษี 5% ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเงินส่วนนี้สามารถนำไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าและร้านค้าอื่น ๆ ที่ร่วมโครงการ ผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจน แล้วใช้จ่ายเงินซื้อของจะได้รับเงินภาษีคืน 5% เข้าบัตรตามยอดการใช้จ่าย เช่น ใช้จ่ายผ่านบัตร 100 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 5 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตร 500 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 25 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท คืนแวต 5% เข้าบัตร 50 บาท วันที่ 18 สิงหาคม 64 ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน คือการต่ออายุมาตรการช่วยเหลือเช่นเดียวกันกับค่าน้ำประปา โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ตั้งแต่ตุลาคม 62 ถึงกันยายน 63 รวมระยะเวลา 11 เดือน 22 สิงหาคม 64 เบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาท ผู้ที่มีความพิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนจากเดิม 100 บาทต่อเดือน ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่ม 200 บาทต่อเดือน โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนต่อๆไป ประมาณวันที่ 22 ของเดือน โดยเริ่มตั้งแต่พฤศจิกายน 63 ถึงกันยายน 64 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ